น้องพิมพ์เนาะค่ะเนาะ
มาอาจารย์ถามเนี่ย
ค่ะกะสิได้เขาไปตามพร้อมกันเนาะค่ะอาจารย์โอเพิ่นมาหยังนอมื้อนี้
กดเข้าไป กดถ่าย
ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
มานั่งนี่นั่งอาจารย์นี่แหละ
ให้เบิกทรัพย์หน้าขี้เพื่อจะบ่พลาด
นั่งกันนี่แหละ
ข่าวสารดีๆจากทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์มาถามเด้อว่า
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวปิดแมสก่อน
ครับครับขอบคุณหลายแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
อาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันเป็นจังไดเนาะคือได้มาฮอดบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องพิมพ์คะมื้อนี้
พอดีอาจารย์เบิ่งคลิปเด้อเบิ่งคลิป
ค่ะ
พ่อกับแม่น้องพิมพ์เห็นเพิ่น เมื่อนั้นเห็นเพิ่นอาบน้ำมันแม่เพิ่นแก้บนนั่นแหม
โอ้เพิ่นโดดน้ำ
ครับผม แม่นครับ
อาจารย์เห็นอยู่ก็เลยว่าโอ้เบิ่งอันมองนี่น้ำคือเลือกแถว
<laughs> ค่ะ
อ่า
ก็เลยว่าอยากมาเบิ่งสภาพความเป็นจริงว่ามันเป็นจังไดเพราะอาจารย์ก็
ครับ
ครับ
เบิ่งติดตามอยู่ตลอดเวลาอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นไปจังไดมาจังไดอาจารย์ก็เลยมาถามเบิ่งเพิ่นเป็นคนไสบ้านใดจังซี่
อื
อยู่เฮียนอยู่ไสซ่านอยู่ไส
ครับผม
ม
คือได้มาอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าเป็น ก็ถือว่าเป็น เหตุที่อยากให้อาจารย์มานี่แหละ
ครับผม
อืมมีความผูกพันกันเลยเนาะ
มีความผูกพันกับบ่ฮู้ว่าเป็นหยังอาจารย์คืออยากมาเนาะ เพราะว่าเห็นสภาพ การเป็นอยู่แล้วก็ เบิ่งแล้ว ก็มาเบิ่งก็เลยอยากมาเห็นก็อยากมาเห็นของจริงว่ามันเป็นจังไดพอหลังจากสอบถามกันแล้วก็เลยบอกว่า
ค่ะ
มีบ้านมีเฮียนมีซ่านอยู่แต่มันอยู่บ่ได้
ครับ
ค่ะ
มันอยู่บ่ได้มันฮ้อนว่าซั่นอยู่
อืม
แม่นครับ
แล้วก็มี เหมือนคือจังมีวิญญาณอีหยังมากวน
ครับผมแม่นครับ
อาจารย์ก็เลยอยากไปเบิ่ง
ครับผม
อืม
ก็อยากเลยไปดูบ้านพ่อน้องพิมพ์แม่น้องพิมพ์นี่แหละว่ามันอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องมาอยู่แบบนี้
ครับ
ครับผม
อาจารย์โอก็เลยว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปสื่อดูให้หรือว่าไปสื่อสารกับภูมิที่นั่นดูว่า
ค่ะ
มันติดขัดอะไร
ครับ
นะครับ ว่าทำไมถึงอยู่ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนที่ตรงนั้นเหมือนมีเจ้าของเก่าเขา
แม่นครับ
อืม ค่ะ
เหมือนมีเจ้าของเก่าก็เดี๋ยวจะให้ FC ติดตามไปดูแล้วกันก็
ครับผม
อาจารย์ก็จะไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูตรงนั้นก่อน
อืม ตรง
ไปดูต
โอ้ตรงทางขึ้นพญานาค
ไหนอาจารย์
รงทางขึ้นพญานาคที่พ่อน้องพิมพ์ลง
วะค่ะ
ครับ
วันนั้น
อื
ครับยินดีเชิญครับเชิญ
นะครับ
ม
ครับเดี๋ยวผมพาไปกัน
เพราะว่าอาจารย์เห็นวันนั้นเห็นดูในอาจารย์มองผ่านเข้ามาตรงนั้นมันเป็นเหมือนในวังเก่านะ
โอ
อืม
เป็น้ถ้ำน้ำ
บ้านนี่
เนี่ย
มีเหตุการณ์แปลกได้อาจารย์เมื่อคืนนี่บ่พ่อน้องพิมพ์เพิ่นเห็น คุณพ่อเห็นอีหยังก่อนเมื่อคืน
อันแสงครับผมเป็นแสงลูกแก้วครับ ที่ผมเคยว่าให้ FC ฟังสายบุญฟังว่าที่ว่าผมเห็นอยู่บ่อยๆเมื่อคืนนี้เอิ้นยามมากินข้าวนำผมอยากเพิ่นบ่เชื่อผมเลยเอาแสงหลอดที่ว่าตากแดดแล้วมันติดเองได้นะครับผมเลยเอาขุมเสียไปเอายาเบิ่งเบิ่งนำกันจะได้เห็นกับตา
เห็นอีกบ่ค่ะ ค่ะ
ที่แรกยาแล้วเลยว่าบ่แม่นอันไฟเครื่องบินบ่ซั่น
อืม
เอาหยาเบิ่งดีๆครับ ผมเลยอันวันนี้หมูไฟไว้เอาเห็นไปหยาเออแม่นอีหลีตัวละสู
ดวงใหญ่บ่
หยาอยู่ครับประมาณซ้ำนี่ครับซ้ำหน้าตัวเก้าอี้เฮานำ
ซ้ำฟ้ากระติกน้ำเลยเนาะ
ครับผม
อืม
อืม
ที่แรกเพิ่นลักษณะเพิ่นก็สูงสีประมาณจัก4-5 เมตรนี่ล่ะเพิ่นลูบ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 ตามลงก็หายฟุบไปเลยครับ
โอ้ลงสาเลยบ่ค่ะ
บ่ถามมา
ถ้าจากน้องในน้ำที่ว่าผมเห็นนั่นลงข้างนั้นครับ
ไลฟ์สดบ่ต้องไปยุ่ง
ไปประมาณวังให้หน้าให้ที่สองครับที่ข้างที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็เป็นศพจังหวะอาจารย์โอมาหาพอดีมื้อนี้
ครับผม
คุณพ่อก็บ่ฮู้มาก่อนว่าเพิ่นสิมา
บ่ครับเพราะว่ามื้อนี้ก็
อืม
บ่มีผู้ใดโทรมาแล้วก็บ่เคยติดต่อกันจักครั้งครับ มื้อนี้พาคนน้อยไปเอานมบังเอิญก็ว่าพระอาจารย์มันมานะครับ
ค่ะ
อื
ก็เลยเป็น
ม
ครับผม
โอกาสดีอาจารย์โอสิไปซื้อกับ
ครับ
ไปเข้าร่อง
พญานาคมื้อนี้
ครับ
แล้วก็ไปบ้านของพี่ด้วยใช่ไหม
ครับผมก็อยากให้ไปซอยอยู่ครับ
โอ
ผม้สงสารครอบครัวแล้วก็ผมบ่มีหม้องอยู่
โอ
เพื่อบ่อยากให้ครอบครัวได้ร่อนเร่เพราะนี่จรครับ
้
ผมก็บ่มีผู้ใดซอยเหลือนะครับผม
ครับผม อืม
ค่ะค่ะเอาบัดนี้อาจารย์โอสิพา
เอา
แต่เข้าพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะ
ลงไป
ครับผม
ไปเบิ่งหมองที่ว่าอาจารย์ไปสำรวจเบิ่งแล้วแนะย่างไปเบิ่งรอบนึงแล้ว
ค่ะเพิ่นจะมาซื้อให้
ครับผมใช่ไหมครับ
ว่ามันเป็นจังได
ครับครับ เดี๋ยว มันก็มีหม้องเตื้อนหม้องเลิกแหละครับ
ประมาณเท่าไหร่จัง
อันช่วงฝนใหม่ๆกับพี่แหละครับช่วงหัวพี่แหละครับแต่ตอนนี้ก็ประมาณเพิ่นนี่เพิ่นสิมาลงนี่ส่วนยูคาเนี่ยมั้ง
โอ้
เพิ่นได้แสงเพิ่นเห็นแสงเมื่อคืน
นะครับปุ๊บลงเลย ครับแต่ว่าเมื่อคืนในลงช่วงนั้นนะครับ
โอ้อ
นี่ครับ
ยู่ป่านั่นบ่
ครับจากหม่องผมยืนนี่ประมาณสัก30 เมตรครับผม
โอ้
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ประมาณสัก กระติกน้ำเลยครับ
ครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเปิดหูทิพย์ตาทิพย์ ดวงธรรมดวงแก้วดวงจิตดวงธรรมเปิดภพภูมิในที่นี้ ถ้าจะมีจิต สัมพันธ์ในการติดต่อสื่อสารและให้มาเปิดดวงตาธรรมหูแจ้งหูทิพย์ให้ข้าพเจ้าเห็นทุกสิ่งอย่างที่เกิดในสัตตะ สถานที่แห่งนี้ให้ออกมาให้หูให้เห็น ให้ได้หูได้ทราบว่ามันมีเหตุอันไหนที่เฮ็ดให้ ครอบครัวของน้องพิมพ์และก็พ่อแม่ต้องได้มา ได้มาอาศัยอยู่หม้องนี้หรือว่ามีเหตุสัมพันธ์อันไหนจังได้มาอยู่ณสถานที่นี้ขอให้ภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน ทั้งเทพเทวดาทั้งพญานาค ทุกท่านที่ดูแลอยู่ตรงนี้จงบ่เปิด บอกเหตุให้หูนำเด้อ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเปิดนะโมพุทธายะ อาจารย์ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อว่าเพิ่นสิให้อีหยัง
ครับผม
ออกมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเขียนตัวใดออกมาให้เฮาหรือเพิ่นสิว่าแนวใดก็ถ้าเบิ่งนำกันเด้อณระเบิดเปิดพรหมโลกนระเบิดเปิด16ชั้นฟ้านะเปิดเปิด15ชั้นดินณระเบิดเปิด14ชั้นบาดาลทั้งเท้าจตุโลกบาลนสีนะเปิดหูเปิดตาเปิดจะเปิดเปิดด้วยนะโมอายะนะมะทะกรยนะหะเตกรยนะเทกรยดา เอโสกยนะหามุนีจักรยะโคดมจักรยะโสเตกยนะตริยโตเสกรยนะสุกยระยุโตเสกรยนะตาริโตเสกรยนะ นะเปิดจักรยะรังยระบนะเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดยิงกรยะระมหาบุนีเสกรยนะโดเสกรยะปโต เอรุยตะกริหารุเสกรยนันตริยโตยโดเสกรยนะโตริสกรยรุบุเสกรยดันตา โอเสกริยุริสุกริหันตยตะกริสุกริยตะสุกริยตา เอสุกริยนะตริยดูเสกริยนะปโตเสกริยนะหารุสุกริยโตเสกริสกริยนะโตกริยโตเสกริหุริเสกริยตโตริเสกริยตปรเสกริยตโสริเสกริยตา เอรุเสกริยหารุเสกริยตสุกริยตสุกริยตเสกริยตสุบันตกริโยเสกริยตา โอจันไดหริดัมบริสุกริยตตาริสุกริยตตาริหุริกริยตจาระ สุกริยไรสุกริหะประเปิดกริยโดสุกริยหารุสุกริยระสุกริยนมัตโตกริสุกริยนตริหารุสุกริยนา นับเปิดจักริยหารุสุกริยหารุสุกริยโตริสุกริยนมัตตกสุกริยรุสุกริยมันตา สุกริยนันตริยนหารุกุสุกริยหุริกริยหันรุยตกสุกริกระสุกริยหารุสุกริยนะโส เอรุเสกริหะปริยนตาริสุปริยตกริเสกริยนัมบเสกริยนัมมันดาเดสุปริยนดา เอาอันนี้ก็คือสื่อกับเพิ่นเด้อ
ครับ
ตัวใดละอาจารย์
ตัวไหนครับอาจารย์7แล้วครับผมเห็น7นะ
7แล้วครับ
ผมเอาบ้านเลขที่ผมแค่แบบนี้
ตัวไหนครับพ่อน้องพิมพ์
167
บ้านเลขที่ที่ว่าศิลาแรง182ครับอันนี้ผมแต่ว่าผมเห็นเป็น162เนาะ
อืม
แต่ว่าแอดมินเห็นเป็น
แต่ว่าคันเพิ่นอิ่วให้จักหน่อยพอดีเลยครับตรงกันพอดีเลยครับ 182
67 67 เด้ น่าสิเป็น67 97
ครับผม
ไปเจอ FC ทุกท่านครับ
ต้องแปลช่วยกันเบิ่งครับ
77 ก็ได้ 977ก็ได้677ก็ได้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เบิ่งเอาเด้อ FC คอมเมนต์มาได้ค่ะ
แล้วเบิ่งรายการก็เป็น 136นะ
เพิ่นให้พิจารณา
เบิ่งรายการเป็น136
เนี่ยแต่ว่าตัวนี้อันเลข7คักอยู่นี่นี่คือเลข7เนาะนี่อันนี้นี่คือเลข7แคบ
เอาแตก
ถ้าเป็นอาจารย์ตีเป็นตัวไหนครับ
ครับ
ต้องให้อาจารย์ลองตีดู
เดี๋ยวอาจารย์
รู้สึกว่าร้อนนะครับ
ท่าน ครับถ้าแม่นเจ็ดน่ะคือเห็นแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าแม่นจังซี่ ถ้าหนึ่งหนึ่งไทยก็คือสิบ่ใครอันนี้ เก้าก็ได้หกก็ได้
ค่ะ 967บ่ค่ะ
อืม
คือเนาะ
อืม
967
อืม
967ก็ได้เด้อ FC พิจารณาเบิ่งค่ะ อาจารย์โอเพิ่นตีมาค่ะ
อาจารย์ดูเพิ่นตีมา 967
ก็มี FC เบิกทรัพย์บอก197 167 6191เพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาหลายคนอยู่ค่ะ กันเอาเนาะโศกไปโศกมาเด้อค่ะ บาทนี่ขันน้ำมนต์
ครับ อันนี้น้ำมนต์เฮ็ด
อาจารย์โอ
อยู่ในอ่างไงเด้อครับเด้อบ่ได้เฮ็ดในขัน
เฮ็ดในอ่างพญานาค
นี่อ่างพญานาคเลยครับลงห้วยอ่างไงเลยครับเด้อ
<laughs> อ่างไงเลยค่ะ
FC ครับ
กับอันที่ว่าเห็น
โอ้ยฮ้อนเปียงๆในยามมื้อแลงฮ้อนคัก
ห่อนเนาะ
นี่มันก็ต้องรอปัจจัยเนี่ยครับผม ว่าผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดอีหลีอันนั้นก็แล้วแต่บุญบารมีเจ้าของสิเฮ็ดได้ส่ำใด
อืม
จุดนี้สิตั้งศาลบ่ค่ะ
ถ้ามีสายบุญครับ ใช่ครับ
จุดนี้สิตั้งศาลปู่ชีปะขาว
แม่นครับของ พ่อปู่ชีปะขาวครับผม
อ
โอ้ตัวนี้
จุดนี้เป็นเพิ่นทางออกทางเข้าเพิ่นบ่ครับอาจารย์หรือว่านั่น
ื ม
ที่อาจารย์เลียวเห็นก็คือปูผาขาวเนาะก็คือปูผาขาวก็คือถ้ามองจริงๆก็คือปูชีวกนั่นแหละ
เลย ครับ ครับ
อืม
ค่ะ
ปูชีวกนี่ก็คือบอกไงมองแต่ก่อนนี่มันอาจจะเป็นหม่องพักเพิ่น
อืม
หม่องพักเพิ่นมองนั่น
อืม เออคนเอิ้นจงกระเบน
น่าจะเป็นมองอโลคยาล่ะไป
แม่นครับ
ครับ
มองรักษา
อืม
มองรักษามองอันนี้ของเพิ่น
คนหัวลูกยาวๆ
ค่ะ
โล่งยา
มอง
อืม
โรงยาโรงนวดโรงรักษาของเพิ่น
อ่า
มองเก็บรักษาเฮาก็บ่รู้เนาะว่า
อืม
มันการเวลามันเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่า
อืมอืม
นี่เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ครับ
เพิ่นก็วนเวียนอยู่นี่เนาะ
แม่นวนไปเป็นมาอยู่ทุกอย่างมันมีเหตุและปัจจัยเรามาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แม่นครับแม่น
ทุกอย่าง นะครับทั้ง FC เราเหมือนกันนะครับท่านใดที่ติดตามอยู่นะครับก็อันนี้ก็คือเป็นวิทยาญาณนะครับในการรับชมเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้ให้งมงายนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ว่า เราเป็นแนวทาง